สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับช่องวันอาเช่นเคยนะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมสุดหรูหรานะครับที่ผมมาเที่ยวนะครับถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันเลย อันนี้คือวิวนะคะวันนี้คือเปิดได้นะคะ ไปดูข้างนอกกัน นี่นะคะ ส่วนอันนี้คือห้องน้ำมีแปรงสีฟันของผมของแม่แล้วก็ยาสีฟันของแม่ของผมนะคะ มีแก้วมีอ่างอาบ ไม่มีอ่างแปรงฟันนะครับ มีชักโครกมีฝักบัวมีครีมนะคะ มีที่สระผมมีทิชชู่นะคะ มาดูข้างนอกกันดีกว่า แล้วแม่ของผมก็กำลังทำมาม่าให้ผมกินนะครับ นั่นคือประตูนะคะ ส่วนนี้คือเตียงนะครับ นี่นะครับ นี่คือทีวีที่โรงแรมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย